ขอเมานิดนึง ข้างๆฉันเนี่ยนั่งอยู่เตรียมมีดสุดพลังเลยอ่ะเมื่อกี้
ฉันว่าแล้วฉันสังหรณ์ใจอะไร พวกเธอ มันอีก2 อาทิตย์นุ้ย นี่คือ2 EP นะ โอ้ยจะดีเหรอแม่
พี่ฟุกตรงกลางเลยครับผม
โอ้ยตายตายตายเอาก่อนอื่นนะ พวกเราขวัญเอ้ยขวัญมานะ
เออ
ขวัญเอ้ยขวัญมา แล้วก็คือว่า
ด็อกเตอร์อยู่นี่ด็อกเตอร์อยู่นี่ เอาไงหนูล็อกแม่หนูล็อกอ่ะเปิดนะหนูล็อกหนูล็อก
บิวเข้าสิงมันเลยค่ะ
โอ้โห
อีนางด็อกเตอร์เข้าสิงมันเลยค่ะ
ได้อาสวยเบอร์นี้หนูยอม
เออ โอ้ยตายแล้วแบบมันมวนท้องนะ ขนาดอยู่แบบมันคือมันมีอะไรหลายอย่าง ที่หลายอารมณ์มากๆ ตอนช่วงแรกเป็นไงครับพวกเรา
เขินมากเขินแบบเขินมาก
แบบอุ้ยมันบังเอิญจังเลยเอายังไงคะ
สักพักหนึ่งเริ่ม
ใครจะคิดว่าชีวิตจะเฮี้ยได้
จริง
อยู่ดีๆ เรื่องเฮี้ยมาก เรื่องราวแบบคนเขามีความรักประทานโทษนะคะ คือไม่ทราบว่าจะใช้คำอื่นแทนได้อย่างไรกับชีวิตที่มันพลิกผันขนาดนี้ เราพบคนที่ใช่ของเราแล้ว ดวงดาวคู่อะเนาะ มาก่อนวันที่ 14 กุมภาพันธ์อีกอะแล้วคู่รัก เราพบแล้ว จู่ๆตายยกครัวว่ะที่บ้านแล้วพ่อนาฬิกาพังอีกนึกว่านาฬิกาจะยังพอใช้ได้ <laughs> คือตายส่วนตายก็คือแต่ว่านาฬิกาก็น่าจะไม่น่าพังเนาะนาฬิกาพังไปด้วยเอาละค่ะ ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ ยัง
ค้างคาไหม มันอีก2 อาทิตย์เลยนะอา
ไม่ใช่ คุณคชาหยุดหายใจไปแล้ว พวกเราไม่ต้องหยุดหายใจตามนะ ฉันเห็นบางคนตรงนี้คือหยุดหายใจไปด้วยเลย ก็เป็น EP แห่งความละ ถ้าเป็นดูปกติใช่ไหมคะพี่นิวคะ เราจะได้ดูตอนที่มีความสุขมากๆของ EP 11 กูดู EP ไหนแล้ววะเนี่ย
อันนี้เป็น11บวก12ครับผม
ใช่ไหมคะ
สองตอนพร้อมกัน
ใช่ครับ
เรื่องเศร้าเนี่ย
ยาวเลย
ใช่เรื่องที่เศร้านี่มันมา EP 12 ถูกไหมคะ
ใช่
ใช่ครับ EP 11เนี่ยจะจบที่ทานกุ้งแพกุ้งนะฮะ
กินกุ้งกินจุ้ง
ครับผมแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นของ part EP 12ยาวเลย
นั่นน่ะ
เราถามพ่วงกับ
โอเค
จะใจดี
งั้นเดี๋ยว ขอระหว่างเราพูดคุยเดี๋ยวขอโอฟุกประมาณ3นาทีเดี๋ยวเขาพากันไป
อ่ะฮะ ได้
เพราะว่า
2คนนะฮะพี่ฟุกเดี๋ยวก่อนต้องไป2คนด้วยเหรอ
เขา
เขาไปไหนกันอ่ะ
คุณ คะด็อกเตอร์ตามไปด้วย
อ้าวด็อกเตอร์
ฮะ
เฮ้ย
นี่เห็นชื่อจิตชื่อจิต
เมื่อกี้ แล้วค่ะคุณนายค่ะคุณนาย
อยู่
ได้ค่ะ
มีด็อกเตอร์เป็นอะไรหรือเปล่าชื่อจิต โอ้ยไม่สบายใจชื่อด็อกเตอร์ไปฉี่เฉยๆอั้นปัสสาวะนานลูก
อ่าใช่กระเป๋าของอะไรอะฮะ
อ่ะ
กระเป๋าน่ารักเขาแล้วมามีแต่เสื้อ
ไหนๆก็ถือนานแล้ว present ให้เขาหน่อยอ่ะเร็ว
ซื้อด้วยนะซื้อเองด้วยนะ
ซื้อเองด้วยเมื่อกี้
ซื้ออยู่ข้างหน้าโอนตังให้พุทธชาติ
เอาละ
น้องเพ แล้วแบบทำไมกูโอนให้กูเองวะ อ๋อชื่อเหมือนกัน อันนี้น่ารักมากใส่ของได้จุมากพอดีว่ากินขนมนะคะจากน้องๆที่มอบมาให้กินไม่หมดก็เป็นถุงซิปล็อกก็เอากลับบ้านได้ มีประโยชน์มากที่ซื้อไป
อยากถามความรู้สึกน้องๆกันบ้างดีกว่า
เอาคนแสดงไปแล้วดีกว่าไหมคะเดี๋ยวพี่โด่งเอาไว้ท้ายสุดเนาะ
ใช่
หรือยังไง
พี่โด่งก็ไม่ต้องถามความรู้สึก
เอาตอนนี้เลยไหม อารมณ์พวกเราตกใจไหม
เอาใครก่อน
หรือเอาพี่โด่งตอนนี้เลย อ๋อ เก็บไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวเอาจากน้องๆก่อนดีกว่า
เอาน้องๆก่อนละกันเอาฝั่งไหนก่อน
ไหนก่อนเนี่ย
พี่เรนก่อนดีไหมฮะพี่เรนก่อนดีไหมฮะ
คะ พี่เลนเนาะหายังพี่หาพี่เลนยังไม่เจอเลย
ไปไหนพี่เลนไปไหน
อ่าโอเค
ไม่
ก็ตัวละครเรนนะครับ ก็จะอยู่ในความทรงจำโน้ตลอดไป ครับฝากขอบคุณที่ติดตามเรน ทั้งเรนแล้วก็พายุด้วยนะครับ
พายุยังไม่ตายค่ะ ไม่ต้องพาเขาลงเหวไปด้วย คุณค่ะ
ครับขอบคุณที่ชอบตัวละครนี้นะครับ
ก็คือน้ำตาฉันไหลเต็มแว่นแล้วนะตอนเนี้ย
ไม่
ไม่รู้เหงื่อหรือน้ำตาตอนเนี้ย
เราไม่รู้ว่าแบบ
เริ่มเลิกลักแล้วอะตอนเนี้ยไม่รู้
ก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อเพราะว่าไม่มีบทแล้ว ถ่ายใหม่ไหมพี่โด่ง ถ่ายเพิ่มได้ไหมครับ อาจจะแบบ
เราไม่นึกว่าพี่จะทำได้ลงอะเนาะ
อ่ะอย่าเพิ่งเริ่มอย่าเพิ่งเริ่มเดี๋ยวทีเดียว ลักษณะจะมีพวกอีกหลายคน
น้องใหญ่น้องใบบัวยายใหม่เนาะดีใจไหมคะพี่เลนตายแล้ว
เขานั่งหัวเราะทั้งคนเดียวทั้งแถวอะครับใช่ไหม
ห่วงส่วนห่วง
ไม่จริงเลยนี่นั่งน้ำตาคลออยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่จริง
ร้องไห้แต่ตรงแท็กซี่แล้วเนาะ
ไม่หยุดเลยอะตั้งแต่ตอนนั้น
ร้องต่อเนื่อง
ใช่ค่ะเป็นการร้องต่อเนื่องตั้งแต่แท็กซี่นะคะจนถึงซีนเฮลิคอปเตอร์
ยังไม่
โทษนะ คุณเห็นอนาคตเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะแกล้งใบบัวสิ
อ๋อ
มาแล้วอ่ะมาแล้ว
เฮ้ย
ด็อกเตอร์เอาไว้ก่อนใกล้ๆพี่โด่งเลย เออใน EP นี้เนี่ยเอาเป็นว่าเราถือว่าเราพูดปิดตัวละครของคุณเรนเลยกัน สมมติว่าถ้าเกิดคุณเรนเขาก็ต้องไปสู่สัมปรายภพจริงๆเราไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงอ่ะเรา
ขอเก้าอี้ผู้ป่วยด้วยค่ะ
ไม่ไหวจริงๆอะพี่ คือแบบ เรารู้สึกยังไงกับตัวละครพี่เรนนะคะ ที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยวันเนี้ยได้นั่งดูอยู่บนจอเนี่ย นั่นเราดูอยู่บนจอวะเราดูอยู่บนเก้าอี้แต่ว่าไม่ได้ดูจอ
รู้สึกว่าการตายของเรนจะต้องมี อุ้ย
โอ้ยไม่
จะต้องมีความหมายอะไรสักอย่าง
มันต้องมีความหมายบางสิ่งบางอย่าง
จะทำให้อาจจะทำให้คิม เข้มแข็งขึ้น
และในฐานะที่เราเล่นเองแล้วเราดูในวันเนี้ย พอหลังจากที่เขาตัดต่อออกมาแล้วแล้วมันมีความสมบูรณ์ของมันแล้วเนี่ย
ครับ
รู้สึกไงบ้างพี่เห็น EP นี้วันเนี้ยเพราะว่าเราแสดงเองบางที
ทั้งรักทั้งเกลียดพี่โด่ง
เนาะ
ทั้งรักเพราะว่าภาพสวยแบบเขาเขียนในเรื่องออกมาดีมากแต่ว่าแอบมีความ
แบบมัน
ลึกๆ <laughs> ครับ
มาถึงความฮอตกอะเนาะ
จริง
เรานึกว่าเหมือนแบบตัดหลอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะตัวอย่างหลอก
นี่ในใจฉันก็ยังคิดว่าหลอกอยู่เลยนะอาจจะตื่นมาแล้วก็แบบอุ้ยฝันไป
ฝันอะไรนาฬิกามีเลือด
แขนมาแบบไหม้ขนาดนั้นน่ะ
แขนดำขนาดนั้น อืม
พี่ยังจะหลอกอะไรพวกเราอีกเยอะไหมอะคะไม่ถามไม่ถามเดี๋ยวทีเดียวเดี๋ยวทีเดียวอ่ะเดี๋ยวทีเดียวเก็บไว้ก่อนคำถามเก็บไว้ก่อน
ใช่
อ่ะท่านไหนอีก
ถามใครอีกดีครับพี่ ถาม
ครับ
ถามคุณพายุเนาะเหนื่อยมากเลยวันเนี้ย
เสียใจไหมคะ
เหนื่อยครับ
อืม
ดูตัวเองเริ่มเหนื่อยเลยครับ <laughs> ไม่ไม่ไม่
มัน ชีวิตมันยากเนาะ
เออหลายอารมณ์มากอะ
ใช่ ชีวิตมันหลายอารมณ์มากครับ
พายุชีวิตยาก
แค่บอกว่าอันที่บอกว่าจองแล้วอ่ะอันนั้นก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
ลามเลียลามเลียไปที่เรื่องของคนอื่นเออ
<laughs> ลุ้นเขินเลย เอาเหรอเหรอเหรอ
เขินเนาะอันนั้น
อ๋อของผม ไม่ไม่คือมันวันนี้เรียกว่าเหมือนเป็นขี่ขับไอ้ยขี่อะไรวะนั่ง roller coaster อยู่อ่ะแบบว่าเออแบบเดี๋ยวก็
เออ
จะเป็นไบโพล่าอยู่แล้วสวิงมากเลยเดี๋ยวก็ happy เดี๋ยวก็เศร้าจริงๆไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไงนะครับ ก็ตายแล้วล่ะมั้งเนาะ
ก็บอกไปแล้ว
อ่าอืมอืม
โอ้ย
<laughs>
เฮ้ย
เออ
อืมคนชีวิตเขาซับกำซัดมากเนาะแต่อยากจะทำอะไรไม่เคยได้ดั่งใจตัวเองนะตัวพายุอะเนาะ
ครับ
อืมก็จริง
เอออยากจะออกจากบ้านอยากจะทำอะไรก็แบบถูกกดเอาไว้ตลอดเลย อืมในที่สุดคนที่เรา จะวิ่งหนีอะเนาะจะหนีเขาเรา
เขามาหนีเราไปก่อน
เขามาหนีเราไปก่อนตัวละครมันรู้สึกยังไงมันเป็นยังไง
เศร้า ผมว่าการที่แบบไม่ได้บอกลาใครสักคนอ่ะผมว่ามันเป็นเรื่องที่เศร้าที่สุดในโลกเลยนะ
เนาะ
โดยเฉพาะคนที่เรารักนะฮะอืม
เศร้า
ฮะ
จะเศร้าอีกกี่วัน
อีกไม่กี่วันก็ไปผับแล้ว ไม่ไม่เดี๋ยว
โถ เศร้าอยู่3 วัน 5 วัน
วันที่ 5ก็ เดี๋ยวใครต่อดีครับ เดี๋ยวจะหลุดอะไร spoil ไปมากกว่านี้
ฮะใครต่อดีไอ้พวกแก๊งบังเอิญไหมแก๊งบังเอิญ
เออวันนี้ต้องไปแฮชแท็กบังเอิญกันด้วยนะครับ
พวก จะแบบจะบังเอิญอะไรกันนักกันหนา
จริงๆแล้วซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ตลกนะคะ
ฮะ
ตอนแรกก็มีช่วงจังหวะแบบพอเป็นซาโบ๊ะบ้าสักพักเป็นหนังผี
โบ๊ะบะ
สักพักหนึ่งเอ้าซิทคอมเหรอหรืออะไร อารมณ์สวิงมากในขณะที่อาตุ๋ยนั่งอยู่ข้างขวาสวิงกว่าหัวอยู่บนเนี่ยมืออยู่บนหัวอย่างเงี้ยสักพักนึงนั่งกอดอยู่อย่างเงี้ย
หนูคะหนูตัวหนูเองไม่แปลก
แต่ตัดภาพมาตอนที่อามือจิกอย่างเงี้ยหนูตกใจมากเลยนะคะ
จิก
จังหวะ
มีด้วยเหรอ
เลยครับ
คือแบบ
ไม่รู้ ไม่มีใครกินสวยกินป๊อปคอร์นกินป๊อปคอร์น เป็นยังไงวันนี้ดูเองแล้วเล่นเล่นเองแล้วได้ดูด้วยในฐานะคนดู
ครับ จอใหญ่ดีฮะ ก็ดีครับ เห็นคนเขาเอามุกบังเอิญไปใช้เหมือนกัน
อันนี้พี่โด่งตั้งใจใช่ไหมครับ
ครับ
ตั้งใจไหมฮะ
ย้ำอย่างนี้ไม่น่าไม่ตั้งใจ
<laughs> โอเคต่อครับคุณดิว
ไม่แต่ว่ามันจะมีไอ้ซีนที่กินกุ้งมันจะมี behind the scene อีกอันหนึ่งผมบอกเลยว่าถ้าวันนี้ไม่มีผมอะเขาจะไม่ได้สารภาพกันนะเว้ย
เอ้ยเอาละ
ถ้าเราไม่ใส่กุ้งลงไปอะเนาะ
ใช่เราก็ไม่รู้ไงมันคือเขาบอกเขาก็เลือกบอกไงว่าเขาแพ้อะไรบ้างแต่เราไม่รู้ไง
เออ
กลายเป็นฮีโร่เฉยเลยเว้ย
เขาไม่บอกไงเออ
อ๋ออ๋ออ๋อไม่บอกก็ไม่ผิดนะ
อืม
ครับ
แล้วกับความรู้สึกมวลรวมในวันนี้สอง EP
ผมอะหันไปคุยกับพี่บิวตอนก่อนที่จะตัดจบผมบอกว่าถ้าตัดจบเงี้ยโกรธนะ
แล้วมันก็
แล้วก็เป็น
จบเลย
ฟรี
จังหวะที่น้องพูดว่าถ้ากดจับตัดจบวันเนี้ยโกรธมันก็
ฟรี แล้วก็ตัดจบจริง
ผมก็เลยบอกว่ามันก็นานเหมือนกันนะ2 อาทิตย์อะ
ๆแล้วเราต้องชั่งน้ำหนัก บุญคุณความเคารพนับถือที่เรามีต่อพี่โด่งพี่นิว
เราจะร่วมกัน donate ไหมครับเพื่อดูวันนี้ให้มันจบจบไปเลย
หนูลูก
ระวังให้ดีเอานะเว้ย
ระวังนะแถวเนี้ยเขาพร้อมโอนนะลูกแถวเนี้ยพร้อมโอนนะไม่ใช่แค่ฉันเนี่ยแถวเนี้
เอานะเว้ย
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวเราก็รอไปพร้อมๆกันไงแต่ว่าช่วยกันเล่นแท็กด้วยนะมาดูแล้วอะ
ยพร้อม
แฮชแท็กบังเอิญอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ Love at 9 ดิ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออเออ
เออมันคือความบังเอิญจริง
อ๋อ
ใช่ใช่แต่ว่าวันนี้ก็อารมณ์มันหลายหลายอย่างมากเลยอะเดี๋ยวจะตลกเดี๋ยวอยู่ดีๆก็อ่ะตัดเศร้าเฉย
ๆอืม อืม
เดี๋ยวก็อ่ะเครื่องบินตกอะไรวะเนี่ยแต่ รวมๆมันฮะหนังผีเออมี sound หนังผีด้วย
เดี๋ยวก็มีผีที่คอกม้าที่ชาโต้
ใช่
เออนั่นแหละฉันได้บทเธอละในเรื่องเนี้ย
วิลล่า กูนึกว่าบ้านผีสิง
ฉันได้บทเธอแล้วในเรื่องเนี้ยตัวสีขาวอะ
อะไร ไอ้รูปหล่อเหรอ
รูปหล่อรูปหล่อ
ไหนลองแสดงดิ
น้องน่ารัก
เดี๋ยวนายจะได้เจอเดี๋ยวจะได้เจอกับเจ้านายใหม่แล้วนะ
ขาวเลย
เล่นล็อก
ดี
รับ
ไม่เอาเราจะไม่เล่นตัวเอง
ใจใหญ่
เดี๋ยวให้ น้องผมพูดบ้างไหม
ได้ใช่นี่ก็มาบังเอิญบ้านใกล้เขาอีก แล้วไปบังเอิญแบบจับจูงมืออ่ะแบบ บีบมืออารมณ์บีบมือมันคือยังไง เป้าหมายเราเปลี่ยนแล้วเหรอจากไอ้พายอ่ะ
ไม่ครับคือเป็นห่วงเหมือนกันแต่ว่าตรงนั้นมีคนดูแลอยู่แล้วก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงอะไรอย่างนี้
อ๋อ เข้าอกเข้าใจบีบ
ใช่แบบมีคนดูแลอยู่ทางนั้นแล้วผมอาจจะดูแลเองก็ได้
ร้ายๆเหมือนกันนะ
แล้วทำไมปิดท้ายอย่างนี้วะ ตอนแรกก็ดูดีๆดูแบบว่าจิตอาสามีน้ำใจเลย ตอนหลังดูแบบว่าจะเสียบเอาอย่างนี้ดีกว่าแบบความจำเสื่อมไงเพราะว่ามีเลือดซึมนิดหน่อยเมื่อกี้จนจำไม่ได้ว่ามันคือ EP ไหนนะ ไป
ฝั่งนี้บ้างไหมคะ
ไหนใคร
ด็อกเตอร์ดีกว่าค่ะ
ด็อกเตอร์เหรอได้เวลาด็อกเตอร์เหรอ
ดีกว่าค่ะ ทุกคนคะ
ใจเย็นก่อน
มันคือการแสดง อะไรขอให้สื่อสัมภาษณ์ว่าไงนะคะ พูดเลยค่ะ
นี่
food truck จะไป food truck food support จะไป
ฉันจะบอกว่าถ้าถามบ้านด็อกเตอร์นะถามบ้านพี่โด่งดีกว่า
วีเพิ่น support fire support
คิดว่าน่าจะมาเป็นรถถังค่ะไม่น่าจะ food support
มันไม่ได้เป็น food truck นะคะจะเป็นรถถังแทน
ใช่ค่ะ
คือต้องบอกว่าตัวละครด็อกเตอร์เนี่ยคือลึกลับซับซ้อนมากและสิ่งที่เขาแสดงให้เราเห็นนะสำคัญสุดก็เราก็ไม่รู้ว่าเชื่อได้หรือเปล่าอีก เพราะพ่วงกับเราก็หลอกซ้ำหลอกซ้อนเหลือเกินนึกออกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยเขาอาจจะเป็นแบบอะไรสักอย่างมาในตอนไหนอีกก็ไม่รู้ เล่าให้ฟังหน่อยดีกว่าว่าระหว่างเนี้ยค่ะไหนๆคนก็เกลียดแล้ว
ก่อนจะรับบทด็อกเตอร์เนี่ย เราใจเราแค่ไหนก่อนเอางี้เพราะว่ามันต้องยอมรับว่าบ้านเราเนี่ยก็จะมีรูกระสุนมากมาย
ใช่
ก่อนจะรับก็ไม่รู้นะคะ แต่พอรับมาแล้ว
ไม่เพราะบทเขายังมาไม่ครบ
ใช่พอรับมาแล้วก็โอ้ฉันผิดหรือเปล่า ฉันคิดดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เอาอยากให้ทุกคนสบายใจนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีด็อกเตอร์พายุก็จะไม่เห็นว่าเรนสำคัญสำหรับชีวิตเขาขนาดไหน
อ่ะ
และตัวน้องฟุกและน้องโอมก็จะไม่รู้ว่าควรรักกันขนาดไหน
นี่ เมื่อกี้ฉันยังเห็นพวกมัน อีเลว ยังมีหน้ามาดื่มเครื่องดื่มอาบน้ำอุ่นแล้วตอนนี้อะไรพอเขาพูดอะไร
เนี่ย นอกจากเขาจะสวยแล้วเขายังฉลาดไง
แล้วเราอ่ะ
เราก็คือนอกจากไม ไม่สวยแล้วก็คือพังกว่าเดิมอีกเนี่ยตอนเนี้ย
เอาถึงเราจะไม่สวยแต่เราก็โง่นะคะ
ใช่เราชนะเราชนะ
อะไรอันไหนอันไหนกรีดเมื่อกี้มันทำไมมันทำไม
ที่เมื่อกี้ค่ะ ไม่ใช่เพราะว่าไอ้ พูดถึงคิมซังแต่
โอมฟุกไม่ได้เลยพอเป็นโอมฟุกยังไงอารมณ์ดีขึ้นเลย ไม่ฟังคอนเทนต์ไม่ดูอย่างอื่นไม่
ก็คือเปลี่ยน mood ไปเลย
งั้นเราต้องมาที่โอมฟุกแล้วล่ะ ไม่ชอบเหรอไม่ชอบเหรอที่เขาแอบหอมอ่ะ
เขาหลับสนิทเขาหลับสนิทพวกเธอก็อย่าใส่ร้าย
ขอเน้นๆขอเน้นๆขอเน้นๆหอมเบาไป
คือไม่นึกเลยว่าผีดิบอยู่ดีๆจะมามารยาสาไถเก่ง ถูกต้องไหมคะชอบหรือไม่ชอบ แต่เมื่อกี้เห็นไวๆ แอบหอมน้องแอบหอมน้องถามแล้วชอบไหม สับสนนิดนึงนะคะ แล้วก็ อยู่ดีผีดิบเขาก็มีลีลาขึ้นมา
ลีลาเลยนะ
หมายความว่าเขามีคลอโรฟิลล์ขึ้นมาเนาะอยู่ดีเขาก็สังเคราะห์แสงเป็น เวลาตอนแรกเขาก็ทำอะไรไม่เป็นแบบว่าความรัก
อ๋อนะครับผม
แล้ววันนี้ได้เห็นแล้วเป็นไงคะนั่งดูเองเนี่ย
โอ้ น่ารักครับ คือ ทั้งเรื่องเลย คืออย่างที่บอกว่า คือเขาเริ่มมีจิตวิญญาณขึ้นมา เริ่มมีแสงสว่างในชีวิตคือ ผมก็เพิ่งได้เห็นตัวเองนะครับ ที่แบบเราก็สงสารเขานะแล้วเราก็แบบคนไอ้นี่มันจะมีเพื่อนมันจะมีคนแบบคนคอยอยู่ข้างๆกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมเราก็จะแบบ แล้วน่ารักจริงๆครับน่ารักทุกๆอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาเริ่มมีเพื่อนแล้วนะเขาเพื่อนที่อยู่คอนโดเดียวกับเรา ใช่ไหมลูก
ครับ
ที่บังเอิญ
มันเป็นความบังเอิญอีกแล้ว
เป็นความบังเอิญเข้ามาหาเพื่อนเพื่อนทิพย์ของเขา
เพื่อนทิพย์
ที่อยู่คอนโดเดียวกับเรา
ครับผม
เรื่องนี้มันทำให้เราสองคนมาเจอกันในแบบที่ต่างเนาะ
ใช่ครับเราได้เห็น character อีกมุมหนึ่งอย่างฟุกก็ได้เห็นเขาใน character อีกมุมหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นเขาเล่นแล้วก็ไม่เคยเล่นด้วยกันแบบนี้มาก่อนอะไรเงี้ยครับ
เนาะมันไม่ได้เป็นแบบนี้
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้นั่งดูก็เห็นว่าแบบเหมือนมันน่ารักอ่ะ เขาดูเป็นแบบ
อะไรน่ารัก
หมายถึงตัวคิมแหละน่ารักอะไรเงี้ยว่าแบบว่าพอเล่นออกมาพอดูบนจอเมื่อกี้แบบเฮ้ยมันทำไมมันตะมุตะมิจังเลยวะอะไรเงี้ย
แล้วพอดูนอกจอล่ะคะ
น่ารักครับ
คุณก็น่ารักน่ารัก
คุณโอมกับคุณคิมแบบน่ารักตะมุตะมิ มีเหมือนแล้วก็ต่างกันยังไงเหรอคะคุณฟุกคะ
จริงๆไอ้มุมที่แบบเห็นเขาดูแบบเป็น น้องมี่อ่ะ
เป็นอะไร ไม่
อ๋อ
ยังไงคะมันร้อนใช่ไหมคะ
ตกใจหมดเลย
มันร้อนใช่ไหมคะ
อ๋อ
เดี๋ยวไม่ถนัดครับเดี๋ยวไม่ถนัด
อ๋อโอเค
อ่ะถนัดไหมคะถ้าไม่ถนัดอนุญาตให้ถอด <laughs> อ๋ออุ้ยกำลังดีอากาศกำลังดี
ครับ
ครับ
ยังไงคะ
ก็ในมุมที่แบบเห็นเขาเป็นแบบในมุมแบบ ในเรื่องที่เห็นแบบเหมือนเป็นน้องมี่อะไรเงี้ยเราก็จะเห็นว่าแบบในชีวิตจริงเขาก็จะมีมุมนี้บ้างแต่ว่าอาจจะไม่ได้ค่อยเห็นบ่อยๆนานๆทีจะเห็นอะไรเงี้ยแล้วเราได้มาเห็นในมุมนี้ในเขาในซีรีส์เรารู้สึกว่าแบบ <tsk> เฮ้ยนี่มันพี่โอมนี่หว่าอะไรเงี้ย
ตรงไหนที่มันบ่งชี้ว่าเป็นพี่โอมนี่หว่า
ยกตัวอย่างใน
ความอะ
EP 11 เช่นซีนบนโซฟา
มันมีทำอะไรตั้งหลายอย่างดึงลงมาหรือว่าอะไรมันพี่โอมตรงไหนลูก
ก็เน่าด้วยครับผมมันเป็นมุมที่ ขี้แกล้งไงครับอา
อ๋อตัวจริงเขาขี้แกล้งเหรอคะ
เป็นเขาเป็นขี้แกล้งครับแต่ว่าจะไม่ค่อยเห็นกันเท่าไหร่แต่เราจะเห็นไงเพราะว่า
โอ๊ยเริ่มเขินแล้ว
ก็ไม่ได้ขนาดนั้น
มองไม่เห็นกันตอนไหนนะ
เราก็จะเห็นกันสองคนไง เราก็จะไม่เห็นถ้าเราเห็นมันก็คือเป็นอะไรคะเป็นในซีรีส์ซึ่งอันนี้ค่อนข้างที่จะมีความคล้ายของจริงนิดหน่อย
ครับ
ในเรื่องของความขี้แกล้ง
ใช่ครับผม
ครับ
ในแกะ
ซีนหน้าใกล้ๆกันนี่ผมก็เพิ่งมาเห็นวันนี้เหมือนกันว่า
ใช่เมื่อกี้ยังคุยกันอยู่เลยว่าแบบเฮ้ย
ตกใจมาก
เราเล่นกันแบบนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยแบบ เฮ้ยพี่โด่งแอบเอาไปตัดต่อหรือเปล่าวะเนี่ย
ไอ้คิมนี่มันร้ายจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
พี่โด่งแอบไปตัดช่องว่างระหว่างหน้าให้ชิปเข้ามาอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
มันทำไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อตอนเล่นคงแบบ ไม่รู้สึกตัวเนาะมันคงมีแบบบางสิ่งบางอย่างที่เป็น magic moment อะเนาะ ที่ทำให้ไปเองแล้วก็ไม่รู้ตัว
เป็นไปได้เพราะว่าเราก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเราเล่นอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยครับเพราะว่าตอนเล่นคือ
อืม
มันก็สวมจิตวิญญาณคิมกับซันนะครับ
ครับ
บางทีมันก็แบบนะหลงๆลืมๆกันไปบ้าง
มัน flow flow เนาะ
<laughs> ครับ
ลืม
มันโฟลครับผม
มัน flow มันสบายใจในตัวละครมันก็เลยออกมาเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับ ครับ
พอใจไหมคะวันนี้
พอใจมากครับ
พอใจที่ประสบอุบัติเหตุ
เอาไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนั้น
พอใจที่พี่เลตายเหรอครับ
เราพูดถึงแค่ครึ่ง11ก่อน
อ๋อ
อ๋อ
12เราเดี๋ยว
เอาครึ่งแรกก่อน
เอาครึ่งแรกก่อนนะครับ
พอใจเนาะ
พอใจครับ
แล้วความเหมือนกัน ความเหมือนกันของคุณซันกับคุณฟุกและความต่างกันของเขามันยังไงพอให้เราแยกแยะให้เห็นไหมคะ
จะเห็นได้ชัดๆเลยคือความแสบครับ คือแบบว่าแววตาเขาเนี่ยโอ้โหแบบผมว่ามีความแบบเขาเรียกว่าเหมือนแพรวพราวที่แบบในการแบบ พอเขาเริ่มรู้สึกแบบเอ้ยไอ้นี่มันบุกหรือเปล่าหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่าเหมือนเขาก็ เปิดเหมือนเปิดให้เราอะแต่เราก็คือไอ้คิมนะไอ้คิมที่
เปิดอะไรคะ
ชานิด
เปิดอะไรคะ
เปิดใจครับเปิดใจ
อ่าเปิด
แล้วแบบว่าเหมือนทำให้เราแบบ ให้คิมแบบ เข้าไปหาอะไรอย่างเงี้ยครับผม อะไรอะไรอะไรการอะไร
ๆข้างบ้านแซวหน้าดู บอกว่าเขาบอกว่าเปิดใจไอ้หมอนี่ว่า
ก็เห็นชวนขึ้นห้องตั้งหลายรอบวันเนี้ย
เปิดโอกาสว่าเขาเปิดโอกาส ก็ได้เห็นความเปิดใจ
ครับ
ความซนของการเปิดใจของเขานี่คือความเหมือนของคุณฟุกกับคุณซัน
ครับ ครับครับ
มีความต่างยังไงคะความต่าง
อืม ครับ
อ๋อเหมือนกันตอนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนตอนไหนนะ
เหมือนกันตอนที่ชวนไปกินข้าวไปพักผ่อนที่ห้องอะไรอย่างเงี้ย
ลองชวนเนี่ยลองชวน อะไรนะอยากให้เขาชวน
เสนอใหญ่
ใครเป็นคนพูดครับเมื่อกี้
นำเสนอบทบาทสมมุติใหญ่ อันนี้คือความเหมือนความต่างที่มันแยกแยะซันกับ
ครับผม
ฟุกนะคะที่เขาต่าง
ความต่างนะครับผม ผมว่า ตกใจหมดเลย
เหงื่อซับเหงื่อหน่อยเหงื่อเยอะ
ความต่างผมว่าฟุกกับซันเนี่ยเขาฉีก character ค่อนข้างเยอะแต่ว่าเขาดีไซน์ตัวละครออกมาได้แบบผมว่าได้แบบ มีความเป็นซันที่น่ารักอะไรเงี้ยแบบว่ามีความแบบ ผมว่าทุกคนก็น่าจะ เข้าใจผมอธิบายไปก็พูดไม่ถูก
ใครจะไปเข้าใจกับคุณ คุณเข้าใจคนเดียวหรือเปล่าว่าแบบน่ารักแค่ไหนยังไงอ่ะ
ครับ
มีความเป็นซันเขาดีไซน์ความเป็นซันออกมาได้รักด้วยพื้นฐานของตัวเขาเองด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ออกแบบ มาให้เป็นตัวละครด้วย
ครับ
แล้วก็เลยได้เห็นแบบ moment ที่มันน่ารักน่ารักแบบนั้นของตัวละคร นะคะของทั้งสองคน ก็เป็นไงคะทุกคนเป็นไงคะ อันนี้ก็ตุนเอาไว้ความรู้สึกตอน EP